นี่อันนี้สีขนหรืออะไรเนี่ย
ตะคองครับตะคอง
โอ้โหอันนี้ โอ้โหดู ไปครับไปปลาแป้น เอาลัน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  อุ้ยมาแล้ว จะเอก ปลาตัวที่ห้ามาแล้ว
เอาอีกเปล่า พูดดังๆ พูดใส่กล้อง
กี่นาทีสิบเก้านาที
ทำไมน้องมาช้าครับน้อง
ฮะทำงานครับ
เขาตกแข่งงานไปพักหนึ่งแล้วน้องผมเพิ่งมา
ทางทางนี้ต้องทางนี้
ไม่ครับพี่
มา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 วันนี้มาเก็บภาพในงานนะฮะ งานอะไรนะไอเอ่อตกปลาหาเพื่อนคุยนะสะพาน
ตกปลาหาเพื่อนคุย meeting ครั้งที่
ใช่
ครั้งที่สาม
สะพานหาดวอนเอาของมาแจกเยอะเลยนะเราอืม
ใช่ของเกือบสองร้อย
เออไป
เนี่ยพวกเรากลับมาแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะ
เอาไม่อยู่
อีกแล้ว พี่ฝน
นี่มาแล้ว
นับไหมครับ
เก่งทำอะไรอะพี่
ถ่ายรูปก็ตามถ่ายรูปเหลือเกิน
อันนี้อันนี้สีขนหรืออะไรเนี่ย
เกี่ยวดิครับเต็มปากเลยครับเนี่ยดูดิ
โอคาวาอิครับพี่ นี่เป็นไง
แหล่เทียบเลยนะ เอาวันก่อนเองโอ้โหอายเขา
ขอขอขอรางวัลเพิ่มเติมนี่
นี่ครับ starter pack
โอ้โหงานตัน double ปู นี่ครับนี่ครับ แก๊ง แก๊งน้านี่เปิดไปแล้วคนหนึ่งนะครับพี่เก่งเปิดไปแล้วนะครับนะ พี่ผมผมมีกล้องนะพี่พี่เอาอะไรมากับกับใครอะพี่
ตะคองครับตะคอง
โอ้โหอันนี้
โอ้ตัวสวย
ตัวสวยด้วยไม่ได้เจอนานด้วย ทำไมน้องไม่เข้าไปตกข้างในหน่อยครับ อ๋อ พี่อยู่ข้างในอะพี่ หนาวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ปลาหาดวอนไม่รู้จะเดือดเหมือนก่อนลอยหรือเปล่า
น่าจะเดือดยากอาจจะรอเวลาอยู่ครับ
ชัวร์พี่ เดี๋ยวคนเต็มสะพานครับผมเด็กๆคนโคตรเยอะ ดูครับ อันนั้นคือไปสะพานนะครับก็คนเต็มเลย ก็คนเต็มเลย เดี๋ยวเรามาถามถามไล่ๆถามแต่ละคนนะว่า มาจากไหนกันบ้างนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าหลายๆคนนี่จะมาไกลมากนะแบบ กรุงเทพอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมไปถามพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากไหนกันเนี่ยพี่วันนี้
มาจากศรีราชาครับ
ศรีราชาครับผมศรีราชา ไม่มีปลาให้ตกเหรอครับพี่ เดี๋ยวเราจะมา
อยู่ไหนครับ ปลาอยู่ไหนพี่อัน
ปลาอยู่ไหนอะ
ปลา
อยู่อยู่ไหนวะเนี่ยปลา เขาตกกันไปหมดแล้วเมื่อวานนะพี่โนมาเหมาหมดแล้ว
บอกว่าเช็คใครไม่ปล่อยเก็บกลับเช็คหมดเลย เช็คหมดเลย
feel feel เหมือนว่าว่าตกตกกับผมบุฟเฟ่อะแบบว่าแต่วันเช็คนี่แดกโคตรดีเที่ยววันตกจริงอะไม่แดกเลยเขาอะ วันนี้ขับรถมาจากไหนครับพี่
สวัสดีครับผม อะไรนะครับ
ขับรถมาจากไหนครับพี่วันนี้
อ๋อ มาจากเอ่อบางพลีครับ
บางพลี
ครับ
หาดวอนแค่หน้าปากซอยนะพี่นะ
ใช่ครับ ตื่นแต่ตีสี่ครับ นอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับ
เวลาจะออกตกปลาจะนอนไม่หลับนอนครับ
นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ารู้สึกว่าหิวแห้วในหาดวอนนะครับ ไม่เป็นไรครับแห้วไม่เป็นไรครับพี่ของรางวัลพึบ
เที่ยวเลย ใช่ครับ ได้มาแล้วครับ
มี
ดี พี พี ได้มาแล้วครับ
ได้ได้แล้วเหรอพี่
ได้แล้วครับ
อ๋อมีมีมีช่องมีช่องฝากไหมครับพี่มีมีฝากติดตามช่องไหนไหมครับพี่
อ๋อ นี่นี่ครับก็อตกันเนอร์ฝากไปขิงให้หน่อยนะครับ ได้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 ข่าวพรุ่งนี้
นี่ครับนี่ ครับเดี๋ยวรอดูนะ โอ้ยโดนแล้ว พี่ก๊อตโดนอะไรเอ่ย พี่ก๊อตโดนอะไรเอ่ยพี่ก๊อต นายเปียครับ
เปล่า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่เฮลแล้ว
เอาปลาไม่ได้มีแค่หัวสะพานนะครับตอนนี้เดือดแล้ว มาแล้วครับน้องเปรีย ไปติดตามช่องเลยครับก๊อตเลยครับก๊อตเลยครับพี่
กันเนอร์ครับ
โอ้โหดู
เต็มปากครับผม
ไปครับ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 ไปรับรางวัลครับ อย่าให้มันหลุดนะพี่เหมือนเหมือนแข่งปลาสวายเอาไปวิ่งวิ่ง วิ่งครับพี่วิ่งวิ่ง
ปากเขาปาก
มาคล้องปาก
ไม่เข้าปากเข้าอะไร
เข้าตรงนี้ไม่ได้ครับ
โอ้ เกี่ยวตา
อันนี้ไม่ได้นะขออนุญาตนะครับ
อ๋อนี่จ่อหัว
โอเคครับ
ขออนุญาตนะครับ ถ้ามันอยู่ในแถวปากก็พอได้อย่างนี้บอกเลยนะโอเค
ได้ได้ครับ
ที่เรามีก่อน เริ่มต้นอย่างที่เรามีก่อนเป็นพวกคันเอ่อ อาร์ ยู แอล ง่ายๆตกกระสูบได้เลยอ่า
นี่ครับรางวัลปลาแปลกครับ
รางวัลปลาแปลกแจกอะไรครับนะโอ
ปลาแป้น
นะครับ รางวัลปลาแปลกจากอ่ากัดยับนะครับ
ครับผม ครับผม
จากอ่าของพี่แสบครับ
อ๋อน้าแสบเดี๋ยวผม
ครับผม
เอาลัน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 
ออกมาเลยอ่ะประกอบมาเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ถือว่าเข้าเอาเข้าครับเข้านี่ไงมันอยู่ เดี๋ยวของผมอย่าว่าว่ากันอีกทีนะ ครับ เดี๋ยวโชว์โชว์เหยื่อ
ทังสเตน ดี เค พี นะครับตัวนี้ขนาด สามจุดห้า กรัมนะครับ เอาวันนี้เรามีข้าวแจกนะครับ นี่พี่หนึ่งกินไปก่อนแล้ว คือปลาไม่ได้แต่หิวก่อนใช่ไหม
ก่อนครับเดี๋ยวรอข้าว อร่อยไหม
อร่อยครับ
อ๋อ
นี่เป็น ข้าวฟรีในงาน meeting นะครับใครมานี่ไม่ต้องห่วงครับ
อิ่มน้ำ
อิ่มแน่นอนมีน้ำมีพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่มีอย่างเดียวคือไม่มีเติม
อืม เดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูไปดู เออ
อร่อยพี่จะหมดแล้ว อ่าตอนนี้ครับก็ มีข้าวนะครับ มีข้าวแจกตอนนี้นักกีฬาก็ ทยอยเริ่มมาว่าตักข้าวแล้ว
อาหาร
พี่ปอนปลาแปลกยังรับอยู่ไหมพี่ปลาแป้นอะ
ปลาแปลกหมดแล้ว
ปลาแปลกหมดแล้วใช่ปะโอเคครับพี่โอเคครับ
ใช่ครับครับ
โอเคครับวันนี้หมดแล้วนะปลาแปลกปล่อยครับน้อง
ก่อนนะก่อนนะ
มานะครับ บีบีมีรางวัลมีรางวัลนอก จากอันรัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปป้อนนะครับจากอันรัวนะครับขอบมากครับผม
ครับ
ปลาแปลก จะได้ไหมพี่วันนี้ ได้ พี่ว่าวันนี้ได้ไหมครับพี่
ไม่แน่ใจเลยครับ
ใครพลาดปีนี้ไม่เป็นไรนะปีหน้ามีแน่นอน
หรือเปล่า
แต่ปีนี้คนเยอะ
อยากจัดอยากจัดอยากจัดครับอยากจัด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 เลยอยากจัดเลย
ปีนี้คนเยอะนะพี่เยอะมาก
นี้ ดี เค พี แจกหลายตัวเลยอ่ะ
ใช่ครับรวมๆเกือบน่าเกือบสองร้อยมาร้อยห้าสิบกว่าตัว
ก็เดี๋ยวแจกอีก
ใช่
แจกอีกแจกอีกแจกอีกเดี๋ยวแจกอีกแจกเรื่อยๆครับแจกเรื่อยๆแจกจนหมดอ่ะ แจกไม่เอากลับบ้านนะครับหนักเราแจกแน่นอนครับไม่รู้จะกลับไปทำไม
โอ้ อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ยพี่ผมเก่งอย่างเลยอ่ะ อ้ามอยู่ไหนอ้ามอยู่ไหนอ้ามอ้ามอ้ามอยู่ไหนอ้ามอยู่ไหน
ก็ถือว่าเป็น light game นะ light game นะฮะ
วันมาแล้วเปีย
ไปไปด้วยนะไปด้วยครับ
จ้าเอ๋
โอเคครับครับ
มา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 ติดปากว่ะ
มาตัวที่ห้ามาแล้ว มาจาก ดี เค พี นะครับเป็นเหยื่อทางสเตนนะครับ เหยื่อทางสเตน สามจุดห้ากรัมนะครับนี่สีเขียว ยู วี ให้นะก๊อฟ
ทางสเตนเลยเหรอ
ทางสเตนแล้วพี่ทางสเตนเลยครับพี่
เออจะตีไม่เหลือแพ้อีกอ่ะเปิดเลย
มีมีรางวัลจับฉลากอีกใช่ไหม
จับฉลากมีครับมีครับมีครับ
ยอด
ครับมี
รางวัลเยอะมาก
เมเจอร์ครับ
เมเจอร์ครับ พี อี หนึ่งอ้าว อย่าเสร็จโจรของร้านพี่สอนนะครับผมอ่าแล้วก็มอบให้ของนักกอล์ฟนะครับ
สุดยอด แจ๋วเลยอ่ะ
ถือซี่รูปหล่อ โปรอ่าศูนย์จุดสองอ่าโอเคโอเคครับของโปรบริษัทโปรฮันเตอร์นะครับอันนี้ครับสนับสนุนมานะครับผม
เข้าปากครับ
เงียบๆแต่เพียบนะครับ
คาตาเลยนะครับคาตาเห็นช็อตเด็ด
บีฟิชชิ่งบอม
ทางนี้ทางนี้
ขึ้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้
ครับช่อง F B Fishing Bomb
โอเคครับ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดช่อง
เพิ่งเปิดเปิดอ่ะแล้วช่องเก่า
ปิด
ปิดไปฮะ
โดนปิดโฆษณา
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เราทำได้อยู่แล้วเคยทำยังไงก็ได้นะเดี๋ยวไปตามช่องน้าเขาด้วยครับ
ครับ
ครับผม
พี่มารับผมด้วยนะ
พลาดเลย
ปล่อยปลาซะแล้ว
เหลวๆครับเหลวๆหัวจิ๊กมงมงน้อยมงน้อย
มงน้อยมาแล้ว
โอ้ยจับแน่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมีหลักฐาน
เบียร์เบียร์
เบียร์ใหญ่เบียร์ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เสียงมาแล้ว
ปลาเปล่า เฮ้ยน้าบอลน้าบอลดูหน่อยมาเลยปลาเปล่ากรรมการเลยครับ
ดีนะจับดีๆนะ
ปลา
ว้าวไม่กล้า
เปล่าครับ
โอเค
นะครับ วีเข้าปากครับเข้าปาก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 
มีนะศูนย์จุดหนึ่งโปรฮันเตอร์นะครับ
ผม
อ่าโอเค
อืม ตัวที่เจ็ด แต่ยังไม่ติดรางวัลครับ ไต่ไม่ออกเรือแล้วครับวันนี้
เพิ่งเข้ามาเช้ามืดเอง
เอาแล้วครับ ตัวที่สามเรียบร้อยมาแล้ว
นู่นไง
นี่ครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับ
แปดนะแล้วก็มีของพี่สอนเหมือนเดิม
นี่ของรางวัลเพิ่มครับโอเคครับ
ชื่อแดกเฉยเลย
เมื่อกี้เมียบอกว่าอะไรนะพี่ ถ้าเป็นอัมพาตกูไม่เอา
เฮ้ยแต่ไปด้วย
หนึ่งตัวนี่คือยังไงครับ ลมแต่ข้างในมันก็เงียบๆอยู่นะ นักกีฬาเราได้ไหมครับ แก๊งสิง นี่ ไม่ไม่คนไหนโสดบอกได้นะ แต่กล้องคนนี้โสดอยู่
อะไรนะ
แต่กล้องคนนี้โสดอยู่
นักกีฬาเต็มสะพานเนี่ย
แต่ถ้ามีที่ร่มๆหน่อยได้หล่อเลย
เออมีที่ร่มๆหน่อยนะ นี่นี่แวะนี่ก่อนโอ้ยตรงตรง นี่มาแล้วตรงแล้ว
ยังไงครับ
เงียบอยู่เลยครับ เอาอีกแล้วนี่คากล้องเลยเนี่ยคากล้องเลยครับ
ที่หนึ่งแน่นอน
แน่นอนจริงอ่ะอุ้ยอุ้ย กดยับกดยับ
พี่มอไซค์พร้อมอยู่ครับพี่มอไซค์พร้อม
มอไซค์พร้อมรับเลย กดยับ
มอไซค์พร้อมส่งครับพี่
เดี๋ยวนี่เขาจะปาขึ้นอยู่โอ้เขาให้
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเย้แฟน
มาคือมอไซค์มาคือมอไซค์มาครับพี่
เข้าปากนะครับเข้าปากเต็มเต็มจับปลาหน่อยจับปลาหน่อยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอาปลามาแล้วปลามาแล้ว
ไหนพี่ตรงไหน
ตรงกลางตรง
ตรงกลางตรงกลางไปไปไป
สดคากล้อง
ดูใช้กันนั่นโอ้
โอ้โหยังไม่หมดใช่ไหมครับนะ
เต็มเลยครับ
เต็มเลย
อยากแจกครับ
แจกไป
จับผมเปิด
มา ได้อะไรกันครับมาลุ้นกัน
ได้เหยื่อ jig Rapala spin สามกรัมครับ
โอ้โห
นี่นะครับนี่นะ
โอเค
สามกรัมตรงรุ่นโอเค พี่เน่ง นะ
ยอดครับ
โอเค
ยอดเลย
ยูเว่
ยูเว่ครับผม
เวลาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปแจก ของรางวัลอีกข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ มี คนติดรางวัลนะครับประมาณแปดท่านนะครับ ก็รางวัลที่หนึ่งก็ปลารวม จำนวนสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครได้อะไรอีกนะครับ
ให้ค่าปลาร้อยหนึ่ง
ฉันมาทำอะไรเอ้ยวันนี้แก๊งคุณได้
ได้
แก๊งวันนี้แก๊งคุณได้ติดรางวัล แล้วก็ บุคคลดีเด่นนะ
ผมได้รางวัลด้วยนะ
ได้รางวัลด้วยคันหักด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่แม่งแม่งสวนผมว่ายังไงก็ใหญ่เวโฉมอะ
ใหญ่ยอม
สวนหักไปเลย
ถ้ามันไม่พันปลายอ่ะมัน ถ้าสายมันออกจะได้อ่ะ
อ๋อมันพันปลายใช่ไหม
พันปลายด้วย
มนต์เสน่ห์ของงานอาจินะครับคืออุปกรณ์ เล็กพอเวลาเจอปลาใหญ่ก็ เป็นประมาณนั้นนะครับ ครับ คนเยอะมากกว่านี้ จริงๆเยอะกว่านี้นะครับมีคน กลับไปบ้าง
ดีเพราะเที่ยวที่แล้วผมทำอีกแบบนึง เท่าเท่ากันแหละครับ เล็กสุดวะ
อันนี้เล็กสุดแน่นอน
อันนี้เล็กสุดอ่าได้รางวัลปลาเล็กแล้วหนึ่ง
จำด้วยของใครเป็นของใคร
จับรางวัลนะทั้งหมดเจ็ดรางวัลนะครับก็จะมีมันจะเหลือเออรอกนะครับ เหลือหนอบนะครับแล้วก็ทริปตกปลาของไต่เรือต่างๆเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวผมให้มาจับรางวัลนะเดี๋ยวจะให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมแจกเลยรางวัลปลาตัวสุดท้าย
อืม
เอาเอาแบงค์พันไปแลก
เอาแบงค์พันไปแลก
เฮ้ยเอาแบงค์พันอ่อยใช่ไหม
พี่โจ๊กครับ
อ่าบาย
อยากได้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ยายกินหนมยายแล้วครับ ว้าครับรางวัลตัวนี้โอ้โหสุดหรูนะฮะเป็นที่ขี้ปลา
จบงานแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อมีความสนุกครับกับงานนี้นะครับ
แจกยับ
แจกยับครับแจกยับ
เร็ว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 
ให้ให้ตีให้ตีอ่าอ่าเป็นสองงานชิงชบชิงชบชิงชบ
อ้าว
ใครจะเอาใครจะเอาใครจะเอาใครอยากได้ใครอยากได้โอนให้ออกใครอยากได้โอนให้ออกใครอยากได้โอนให้ออก
มันจริงอ่ะ
ไปแล้ว
เอาขาออก อ่าดำมาเร็วต่อ เร็ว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 การใดผมขอโทษนะครับผู้จาไม่เพราะไม่การขอโทษนะครับขอโทษครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 
ไม่
ปีหน้าเอาอีกเปล่าเอาเอาอีกเปล่า พูดดังๆพูดใส่กล้อง
เอาครับ
เอาไปมาด้วย
ยอดครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับงานวันนี้
ขอบคุณมากครับไม่ใช่ผมคนเดียวทุกคน
เจ๋ง ทุกคนเลยฮะที่มาร่วมสนุก
ที่มาร่วมสนุกกันครับไม่ใช่ผมครับเป็นทุกคนครับผมแค่เป็นคนเริ่มงานเฉยๆแต่พี่น้องเราน่ะมาช่วยกันในงานวันนี้
นะครับกลับบ้านกันขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับงาน ตกปลาหาเพื่อนคุย
ใช่ครับงานตกปลาหาเพื่อนคุยนะครับ
ครับผม
ครั้งที่สี่เฮ้ยครั้งที่สามครับครั้งที่สาม
ไปกลับบ้านครับสวัสดีครับ